สวัสดีครับพบกับผม Kiwi 24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG เดี๋ยวผมจะพยายามหาปืน mortar มายิง นี่ผมกดโซโล่มาคนเดียวเลย เพื่อไม่ให้เป็นภาระของเพื่อนร่วมทีม <laughs> ชึบไม่มีใครลงแถวนี้เลยอ่ะโอ้สุดยอด แถวนี้เป็นของเราทั้งหมดเลย คนก็ไม่มี mortar ก็ไม่มี เราไปหา mortar ต่อดีกว่าครับ ยังไม่เจอเลยเนี่ย อยากเล่นอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ วง โอ้โห ไกลใช้ได้นะเนี่ยนั่นอะไรอ่ะหนอนชาเขียวเหรอ มันต้องกะไกลขนาดไหนครับผมไม่แน่ใจเลย นี่โดนไหมโอ้โดน ตายเลยเหรอ ฮะ บอทหรือเปล่าเนี่ย มีบอทไหมครับเกมนี้ ผมว่าผมแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอเจ้าของรถมา คือถ้าเจ้าของรถไม่มาเดี๋ยวถ้าวงบีบมาใกล้ๆผมก็ขับไปเนาะ เงียบมากเลย เมื่อกี้ยังมีเสียงปืนอยู่เลยอ่ะ โอ้ นั่นไงเหยื่อของเรา ผมเจอแล้ว ผมเจอเหยื่อแล้ว เฮ้ย วงบีบแล้วเนี่ย ไม่หนีเหรอ โอ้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  อุ๊ยอย่างนี้ต้องตามครับ ต้องตามครับ <laughs> อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือใครอยู่หลังพวงมาลัย แกตาย แกคิดว่าจะหนีฉันรอดอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าจะหนีฉันรอด <laughs> แหมจอดรอยิง เอาอะไรคิดเนี่ย นี่พูดไปพูดมานี่ขับถึงไหนแล้วเนี่ย งั้นเราเข้าวงในเลยดีไหม โอ้ด้านขวานี่ไม่ปลอดภัยเลยอะ แล้วที่นี่ล่ะ ที่นี่ โอ้โหตกใจเมาส์สะบัดเลย <laughs> โอ้ยจำสแกร์ ไม่มีคนลงเลยเหรอ ไปลงไหนกันนะ ไม่เห็นมีใครเลย โอ้โห อยู่นี่นี่เอง อย่านะ อย่าลงบ้านฉัน โอ้เขาลงบ้านนี้ ไม่เอาดิ ฉันมาคนเดียว พวกนายมาเป็นทีมอะ อยากได้มอต้า ยังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ย ทำไมเฮ้ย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  นั่นมัน เฮ้ย ไปไหน ไปไหนเล่า น็อกนะ เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนคุณอยู่ไหน ไปไหน ไปไหนละ ยิงตูด ยิงตูด มันวิ่ง มันคลานไปทางนู้นครับ แสดงว่าเพื่อนมันอยู่ทางนู้น ผมว่าผมโดนแน่เลยอะ เฮ้ย โอ้ย ไข่จุดประทัดนั่นน่ะ โอ้ย ตรงนู้นยิงกันมันมากเลยอะ ผมว่าผมไปแจมดีกว่า ยิงอะไรกันนะ ยิงกันไม่โดนเลยนะ ไม่เห็นมีใครตายเลยอะ มา เดี๋ยวฉันจัดการเอง มันเปลืองกระสุนไหมเนี่ย ยัง ไม่มีใครเห็น โผล่มาหน่อยดิ <laughs> กระสุนปริศนา <laughs> อุ้ยอุ้ยใครยิง อุ้ย โอ้โห นู่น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  นี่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  เฮ้ย อีมันหลบพอดี เอาไม่ยิงกันแล้วเหรอ ยิงดิ ฉันจะอาศัยเสียงในการกลบอะ ไม่งั้นฉันก็ลุกไปยิงไม่ได้ดิ เฮ้ย อะไรมันยิงผมเหรอ อย่ายิงฉัน มันยิงผมหรือมันยิงใครเนี่ย งงหมดแล้ว <laughs> ยิงใคร ไม่มี ตรงนี้อะ ดูผิดเมื่อกี้อะ ไม่มี อะไรอะ ทำไมมันรู้อะ สงสัยผมต้องจัดการมันหน่อยละ ไอ้พวกบ้านี่มันรู้ดี รู้ดีเหรอ โผล่มาดิ เก่งเหรอ เก่งเจ๋งเหรอ โผล่มา โผล่มาดิ รู้มาก ไอ้คนรู้มาก รู้มากเหรอ หรือว่ามันเป็นบอทเนาะผมว่า มันโดนผมยิงง่ายมากเลยอะ อุ้ยเดี๋ยวนะ วง โห วงอยู่นู่นอะ เข้าวงก่อนดีกว่า ยังไม่เจอมอต้าเลยเนี่ย หาตั้งนานแล้วไม่เจอ เฮ้ย เสียงปืน เสียงปืนนี่มันล่อตาล่อใจจริงๆ โห อยู่ๆพวงมาลัยก็เลี้ยวไปเอง <laughs> ไหน ใครยิงกัน ยิงกันไม่ค่อยโดนเลยนะพวกนายเนี่ย เอ๊ะ อยู่ไหนอะ เสียงปืนอยู่แถวนี้ เอา เอ๊ะ อยู่นั่นเองกับพวก สวัสดี นี่คือฉันมาขนาดนี้แล้ว นายก็ ยังยิงฉันไม่โดนอีกเหรอ บอทแล้วเนี่ย แกเป็นบอทแล้วใช่ไหม <laughs> นี่ดูถูกฉันเหรอเกม ส่งบอทมาให้ฉันยิงเนี่ยนะ ไม่เอาจะเจอคน อะไรยิงก็ยิงไม่โดน ยืนให้ยิงเลยเนี่ย เนี่ยยืนซดน้ำแหละ นี่คือผมเดินเล่นเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ หรือมันจะไม่ใช่บอท <laughs> มีคนปนอยู่ด้วยเหรอ เอา โอ้ย ดูเหมือนว่าผมจะประมาทเกินไปหน่อยครับ <laughs> ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายจริงๆเลย <laughs> คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม